สวยโสดแซ่บแถมยังดูแลตัวดีมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับนิวเคลียร์หรรษาแม้ตอนนี้เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งแต่หุ่นเอยหน้าเอยยังเป๊ะยังปังไม่เปลี่ยนยิ่งลุคสาวผมบลอนด์ทองหลายคนต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าออนนี่เกาหลีเกาใจสุดๆยิ่งภาพล่าสุดในอินสตาแกรมนิวเคลียร์ขีดล่างฮันซ่าภาพสาวนิวเคลียร์ในชุดเดรสดำเซลฟี่หน้ากระจกเก๋ๆเขียนแคปชั่นว่า Write a caption ใครเห็นก็ทักแวบแรกนึกว่าซุปตาสาวโรเซ่Blackpink สวยโสดแซ่บแถมยังดูแลตัวดีมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับนิวเคลียร์หรรษาแม้ตอนนี้เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งแต่หุ่นเอยหน้าเอยยังเป๊ะยังปังไม่เปลี่ยนยิ่งลุคสาวผมบลอนด์ทองหลายคนต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าออนนี่เกาหลีเกาใจสุดๆยิ่งภาพล่าสุดในอินสตาแกรมนิวเคลียร์ขีดล่างฮันซ่าภาพสาวนิวเคลียร์ในชุดเดรสดำเซลฟี่หน้ากระจกเก๋ๆเขียนแคปชั่นว่า Write a caption ใครเห็นก็ทักแวบแรกนึกว่าซุปตาสาวโรเซ่Blackpink สวยโสดแซ่บแถมยังดูแลตัวดีมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับนิวเคลียร์หรรษาแม้ตอนนี้เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งแต่หุ่นเอยหน้าเอยยังเป๊ะยังปังไม่เปลี่ยนยิ่งลุคสาวผมบลอนด์ทองหลายคนต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าออนนี่เกาหลีเกาใจสุดๆยิ่งภาพล่าสุดในอินสตาแกรมนิวเคลียร์ขีดล่างฮันซ่าภาพสาวนิวเคลียร์ในชุดเดรสดำเซลฟี่หน้ากระจกเก๋ๆเขียนแคปชั่นว่า Write a caption ใครเห็นก็ทักแวบแรกนึกว่าซุปตาสาวโรเซ่Blackpink